แฉสนั่น นักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับ ซ้ำไล่ไปทำแท้ง อักษรย่อมาชัด รู้เลยว่าเป็นใคร เล่นเอาขาเมาท์ตาสว่างกันแต่เช้า เมื่อล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจดังเจ๊มอยร้อยแปด ได้ออกมาแฉเผือกร้อนกับเรื่องราวของนักร้องรายหนึ่ง ที่สร้างวีรกรรมทำสาวท้องแต่ไม่รับผิดชอบ ซ้ำยังไล่ให้ไปทำแท้ง โดยเจ๊มอยระบุว่า นักร้องร่างเล็กทำสาวท้องไม่รับผิดชอบ พี่ยังเอาตัวเองไม่รอด จะเอาน้องมากัดก้อนเกลือกินได้ยังไง สุดท้ายไล่ไปทำแท้ง พี่ไม่แคร์ เพราะมีโลกสี่ใบ เชิด ขณะที่ชาวเน็ตก็หลุดคำใบ้และอักษรย่อกันรัวๆ เรียกว่าอ่านปุ๊บรู้ปั๊บว่าใคร อาทิเช่น ออ่าง คนที่เคยได้ฉายากระต่ายน้อย แฟนเก่าเป็นนักร้องตัวอักษรย่อทอทง ซึ่งเจมอยยังได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณตำรวจคะ นอกจากนี้ยังมีอักษรย่อ ออ่างรอเรือ บ้างก็บอกว่านักร้องเวทีประกวดโอเค บ้างก็บอกว่าวาสนาธัญญา ธัญญาอาจถูกใจสิ่งนี้คนที่แฟนเก่าที่เป็นนักร้องกับอีผีหิวแสงยังข่วนกันไปข่วนกันมาอยู่เลย เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ